สวัสดีครับพบกับผม ออฟซ่าพาเที่ยวนะครับ วันนี้พามาเที่ยวที่วัดนะครับ วัดที่เขาว่าสวยงามนะครับ ลองดูตรงนี้ก็ น่าจะเห็นความสวยงามเลยทีเดียวครับ ที่อำเภอคอนสารนะครับ ชื่อว่าวัดด้อแด้ครับ แถวนี้เขาเรียกว่าอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวจะพาเข้าไปชมครับ เดินมาข้างหน้าก็จะเจอรูปปั้นพญานาคสององค์นะครับ ที่ยืนเด่นตระหง่านนะครับ สวยงามเลยทีเดียว พอเข้ามาในวัดนะครับ ก็จะเห็น งานศิลปะ ที่แปลกตานะครับ เหมือนวัดล่องขุ่นยังไงไม่รู้นะครับ แต่ที่นี่เขาจะเล่นสีสันสวยงามครับ ข้างบนก็จะเป็นพระพุทธรูปครับ ขนาดใหญ่ครับ อยู่บนพระอุโบสถ สวยงามมากครับ ถ้าใครผ่านไปผ่านมาทางนี้ก็แวะเข้ามาชมได้ครับ ข้างล่างก็จะเป็นพญานาคครับที่ ลายวิจิตรการตาอ่อนช้อยครับ ก็จะเป็นรูปปั้นเทวดารักษา ประตูทางเข้านะครับ พอหันมาทางนี้ก็จะเป็นศาลาขนาดใหญ่นะครับ มีพระปรางสององค์ครับ ยืนอยู่ด้านหน้าศาลานะครับ ขนาดใหญ่เลย ข้างๆกำแพงก็จะเป็น รูปสลักนะครับ นี่ครับศาลาสวยเลยทีเดียวครับ เป็นปางครับพระปาง วัดที่นี่ร่มรื่นครับ ตอนนี้ไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยวเข้ามาหรือไม่รู้จักหรือยังไงนะครับ ก็ฝากครับ ใครไปใครมาก็มาเที่ยวที่นี่ได้นะครับ วัดด้อแด้ครับคอนสารนะครับ นี่ครับพญานาคสีขาวครับ สวยงามเลยทีเดียวครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ สวัสดีครับ